ว่าไม่ได้เล่นปู่ให้แต่หนูถือว่าปู่ให้นะแต่หนูว่าแทงไม่ได้เพราะว่ามันอั้นนึกออกไหมที่เนี่ยค่ะ นี่ดูนะ ก็คือเมื่อวานน่ะหนูขอปู่ใช่ไหมเห็นไหมวันที่17เมื่อวานหนูขอปู่และปู่ก็ให้เลขนี้897ใช่ไหมคือหวยรัฐบาลเมื่อวานและเมื่อวานน่ะเลขเนี้ยยังไงมันก็เต็มนะคะ แล้วก็คือทุกคนเล่นไม่ได้แน่นอนเจ๊ก็เล่นไม่ได้นะคะก็เลยแบบอ่ะถือว่าปู่ให้ไงนึกออกไหมแล้ววันที่16อีก16ปู่ก็ให้ทุกคนดูเลขนะ867วันที่16ปู่ให้867เห็นปะ16หวยลาวปู่ให้867เห็นไหมแล้วมันออก6776เห็นปะ อ่ะ ออก6776เห็นไหม แล้วดูนะทุกคนแล้ววันที่17ก็เป็น897อีกทุกคนแล้วปู่ก็จุดได้897อีกทุกคนนึกออกมาแล้ว97ตรงๆแบบไม่ต้องกลับไม่ต้องแปลงเลยคือ9กับ7ตรงๆเลยเห็นป่ะทุกคนเห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือเจ๊จุดเล่นๆแต่ว่าให้ไปทุกคนก็ซื้อกันไม่ได้หรอกนะคะเจ๊ก็เลยไม่ได้ให้ไม่ได้ลงแต่ว่าก็บอกทุกคนอยู่ในไลฟ์สดนะคะเห็นป่ะทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นป่ะแล้วก็เป็น897แล้วปู่ก็ให้97อีก897ทุกคนอันนี้คือ2วันติดนะ2วันติดแล้วเจ๊ก็ไปปากคลองตลาดเมื่อวานแล้วก็ไปไหว้พระแม่ธรณีด้วยค่ะเห็นไหมเจ๊ไปห่มสบายให้กับพระแม่ธรณีมาเห็นป่ะเมื่อคืนเห็นไหม นะคะไปไหว้พระแม่ธรณีมานะเมื่อคืนเจ๊ก็ไปไหว้พระแม่ธรณีมาแล้วก็ไปซื้อ ดอกกุหลาบ200ดอกนะคะมาถวายให้กับปู่เวสสุวรรณนะคะ100คนค่ะแม่ๆทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วกดแชร์และพิมพ์ว่าทูปู่หนูเสียดาย304ลาวเนาะไม่เป็นไรแม่เดี๋ยววันศุกร์นี้หนูฟาดให้อีกค่ะหนูฟาด พอลาวเข้าแล้วก็มั่นอย่างนี้เนาะแม่ฝากตบอีเจนุกหน่อยนะถ้าเจอมันอ่ะ ฝากตบอีเจนุกนิดนึงนะมันตอแหลมันมั่นเดี๋ยวพอหวยลาวเข้าหน่อยทำเป็นมั่นแหมเพิ่งเข้ามา2งวดทำเป็นมามั่นหน้ามั่นโหนกมันกระโหลกมันแตก ฝากตบอีเจนุกหน่อยนะแม่ แต่ดี1,500คนถามอ่ะแม่จ๋าแม่จ๋าฝากจบเจนุกหน่อยนะถ้าเจอ โอเคนะคะ โอเคแม่จ๋าก็คือว่าใครจะแคปเลขธูปปู่แม่หนูขอบอกก่อนนะว่าเลขธูปปู่หนูจะจุดตอนคืนหนูพูดก่อนเลยหนูขออธิบายก่อนธูปปู่หนูจุดตอนคืนนะเพราะหนูแบบเหมือนรู้สึกว่าปู่ท้าวเวสอะต้องเหมาะกับกลางคืน ประมาณทุ่มหนึ่งหนูจะจุดทุ่มหนึ่งวันนี้เอาแบบนี้แม่แม่เข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างที่หนูให้แล้วบอกว่ารอเลขธูปปู่เลขธูปมาปุ๊บหนูจะส่งให้ทันทีค่ะที่ลิงก์ด้านล่างทุกลิงก์ไม่ว่าหนูจะปัก3ลิงก์4ลิงก์5ลิงก์หนูจะลงให้หมดทุกลิงก์และหนูลงให้ตลอดหนูไม่เคยตอแหลไม่เคยหลอกให้แม่แม่ add เข้าไปเพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะคะหนูไม่ได้อะไรจากแม่แม่นะคะแม่ต้องนะคะแต่หนูแค่อธิบายให้แม่ฟังว่าแม่สาเหตุทำไมแม่แม่ทุกคนคิดว่าทำไมเจนุชอบให้ add ลิงก์ด้านล่างจะเลยรำคาญจะให้แคปทันทีจะให้แคปหน้าไลฟ์สดก็ให้เหอะมัวแต่ดึงให้แคปทำไมที่ในลิงก์ด้านล่างแม่จ๋า การที่แม่เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนั่นแปลว่าแม่ช่วยหนูแม่ช่วยทำให้เพจหนูไม่โดนปิดแม่ช่วยทำให้เพจหนูไม่โดนปิดกั้น นะคะหนูต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนคนที่ add ลิงก์ด้านล่างทุกคนนะ กดเข้าไปให้บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกแม่จ๋าอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 2 3กด double click ลิงก์ด้านล่างเลยใช่จุดกลางคืนหนูหนูแค่อันนี้หนูแค่แบบว่า หลอกให้เข้ากลุ่มไม่แจกกล้าพูดว่าแจกค่ะให้นะคะไม่งั้นทุกคนจะถูกเลขเจได้ไงถ้าเจนุกหลอกให้ทุกคน add ไปแล้วไม่ได้เลข กล้าพูดได้เลยค่ะว่าให้ add ไปแล้วได้เลขแต่ว่าหนูต้องจบลงไลฟ์สดก่อนนะคะแล้วแม่หนูแค่เข้าไปรอเพราะว่าเลขธูปปู่หนูจุดตอนกลางคืนแม่ฟังนะ หนูจุดตอนกลางคืนค่ะหนูจุดคืนนี้ตอน1 ทุ่มแม่ฟังหนูก่อนเลขธูปปู่หนูจุดวันนี้1 ทุ่มเพราะหนูคิดว่าตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาของปู่ท้าวเวสสุวรรณถูกต้องไหม หนูไม่รู้ดิหนูดูหมอปลาในไลฟ์สดอะไม่ได้หมอปลาหมอปลาปลาผีนะ หมอปลายหมอปลายอะ เขาบอกว่าเหมือนแบบตอนกลางคืนอะคือเลิศเวลาเราจะขอพรพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะแม่ นะคะก็คือว่าตอนกลางคืนจะดี อ่ะแม่จ๋าตอนนี้หนูเปลี่ยนลิงก์ให้แล้วแม่อ่ะแม่ฟังนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนเนี้ย double click ลิงก์ด้านล่างนี่ก็คือว่าเนี่ย วันนี้เป็นวันพระนะ วันนี้หนูกับที่บ้านเนี่ยก็คือได้ไหว้ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณวันนี้นะคะ เห็นไหมธูปปู่หนูเอาฝากไว้เลขเนี่ยหนูฝากไว้กับพ่อแล้วแต่รอจุดนะคะหนูฝากเลขนี้ไว้กับพ่อแล้วแต่หนูรอจุดนะแม่เห็นปะ หนูรอจุดหนูรอจุดเลขธูปหนูรอจุดธูปนะหนูบ่มฝากไว้กับพ่อหนูฝากไว้กับพ่อประมาณ2 วันแล้ว หนูบอกว่าพ่อฝากเลขไว้หน่อยนะเดี๋ยวหนูจะจุดวันที่24นะพ่อนะ พ่อก็บอกโอเคมึงฝากไว้เลยเดี๋ยวกูไอ้นี่ให้เดี๋ยวกูดูให้พ่อบอกงี้ นะคะก็คือว่านี่ค่ะนี่อันนี้ธูปที่กำลังจะเตรียมจุดตอนถึงทุ่มวันนี้นะคะเจ๊ต้องพูดตรงๆนะว่าเจ๊จะจุดตอนทุ่มหนึ่งเพราะว่าทุ่มหนึ่งเป็นเวลาของพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะนะคะวันนี้กินน้ำท่อมเหรอคือจังไม่ได้กินน้ำไม่นี่ค่ะนี่ค่ะ น้ำใบเตยเนี่ย0 แคลอรี่0เนี่ย <laughs> ไม่มันก็แบบก็คือทุกวันเลยกับพี่แหม พี่อ่ะเดี๋ยวขอเติมน้ำท่อมก่อน แม่จ๋าเดี๋ยวแม่รอก่อนนะธูปสองดอกตอนกลางคืนค่ะดูเหมือนกันใช่หนูดูตอนนั้นแต่ว่าหนูยังไม่กล้าจุดธูปสองดอก หนูกลัวหนูพูดอะไรผิดแล้วหนูก็แบบเนาะ นะคะแม่จ๋า195295แม่เข้าไปรอที่ลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่า รอเลขธูปเจนุกเลขธูปเจนุกจุดทันทีแล้วเจนุกจะส่งให้ที่ลิงก์ด้านล่างทันทีเลยแต่กลุ่ม VIP จะได้ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยลิงก์ด้านล่างนะแม่นะแม่รอนะมีฝากไว้ก่อนด้วยใช่ บ่มเจนุกบ่มไว้ บ่มฝากไว้ฝากเลขไว้ที่พ่อบอกพ่อจ๋าเจนุกฝากไว้2 วันแล้วนะ ไอ้ธูปอันเนี้ยจริงๆธูปอันเนี้ยฝากไว้2 วันแล้ว ฝากไว้2 วันแล้วเลขธูปอันเนี้ยเดี๋ยวขอลุ้นจีนบ่ายก่อนแป๊บนึง ขอลุ้นจีนบ่ายแป๊บนึงนะ ลุ้นถ้าจีนบ่าย